ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มากับรายการ rpg Minecraft tv นะ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญมาที่บ้านเลยนะ โอ้โห ที่ดอนเมืองนะ คนเยอะมาก ทุยไม่ใช่ฮะที่ประชาอุทิศนะโอเค วันนี้ผมอยู่กับ ขอเสียงนะ คุณ I am Gamer
สวัสดีครับ
โอเคนะ คุณ I am Gamer จะมา cast เกมกับเรานะ โอเค มาเล่น Minecraft นะ โอ้ย
เฮ้ยแลนโวเลยเหรอ
โอเค
เฮ้ยเล่นเล่น map generate map ใหม่เลยไม่ดีกว่า
เออ ไม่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 เอออวด
แบบนี้ยังไม่ได้ cast เลย
โอเคนะอ่าโอเค เออยังไม่แคร์ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่โอเคนะ สวัสดีครับ โอเค เราก็จะ
เฮ้ยจะเล่นนี้อีกอะ
โอ้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สวัสดีครับนะอ่าโอเค วันนี้นะ เราก็จะมา cast มาเกม Minecraft นะ ตามชื่อที่เราเอาขึ้นมานะโอเคเข้าไปที่นี่ครับ Single เออเฮ้
เล่นนะ แต่จะมีขึ้นโวเยอะมากเลยนะ
Single โอ้อันนี้คือ world ของผมนะ แต่ว่าไม่ต้องไปสนนะ
เยอะมาก
ไม่ต้องไปสน Survivor โอเคเข้าไปที่ Survivor Mode นะ Game Mode Survivor
อ่าตั้ง
อ่านี่ตั้งชื่อ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ อ่ะ
โวอย่างเดียว
อย่างเช่น World อย่างเดียวจะได้จำง่ายๆ
เอาวีไป
โอเค
ไปที่ seed ดิวีจะได้
ไม่ต้องค่ะ
ใส่ seed จะ generate แบบไม่ต้องใส่ seed เหรอ seed ก็รหัสโลกไง
ไม่ต้องหรอก
เออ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 
ใส่ทำไมปะโอเคเราไม่ต้อง
เออเป็นแนะนำตัวเลย
ไม่ต้องใส่ seed นะ
ไปไม่ต้อง จะได้มีคนเรียนแบบแบบได้แต่เราใส่
โอเคนะ
seed อะมีปัญหาปะ
ไม่มี ไม่มีครับ ไม่มี โอเค
ดูดิจะได้ map เป็นยังไง
อ่ะ generate มันต้องเกิดที่ป่าแน่
แล้ว จะได้กดกด C ไปเลย เดี๋ยว นี่ไง mod ผิด mod ไว้
โอเคนะ
กด E ยัง
เอาเอ้ยเอ้ยกระโดดเลยไหมโอเคนะ
วีก็ขุดบล็อกที่เหยียบดีขุดบล็อกที่เหยียบขุดบล็อกที่เหยียบ
อาจจะเกิดการแหลก แหลก
เป็นบ้า
แหลกเลยเฮ้ยแป๊บแป๊บครับขอโอ้ยเวลาครับมันมันโอ้ยบ
อัดคลิปดิ
ีเวลาสั่ง โอ้ยรอให้หายแหลกกันโอ้โหแป๊บแป๊บครับโอเคนะหลังจากรอให้มันหายปักนะเอาวันนี้นะก็จะฮ่าแก เฮ้ยแกะสีน้ำตาลนะถือว่าลองมาจากสีชมพูเลยนะสุดยอดนะ
แกะมา
ไอตัวนั้นหนีจะหนีอะหนี แหลก แหลกก็แหลก
เฮ้ยเราว่าไปตัดไม้ก่อน
เฮ้ย
วีเราสร้างบ้านด้วยไม้สีขาวไม่ดีกว่า
ไม่เอาไม่ชอบนี่มันนี่เหรอเนี่ยก็มันวิ่งไปไหนอะไม่จะวิ่งไปไหนเออ
อืม
โอเคนะนี่คือวูนะวูอะวูอ่านชื่อออกไหมวูเนี่ย
ขนแกะ
คงอ่านกันออกนะต่อไปฮะสีน้ำตาลคือสีที่หายากนะ
วีเดี๋ยวเราจะเอา map ที่เราเล่นซิงเกิลมาโพสใส่ใน multi ให้มาเล่นเล่นคู่เหมือนที่เขาแบบตอนแรกเล่นคนเดียวใช่
อ๋อ
โอ้แหลก
โอเคนะ
มีมีโกโก้อะไปเอาโกโก้มาผสม
โกโก้เออ
โกโก้สามารถปลูกได้เฉพาะไม้นั้นนะ
อ๋อโอเคถามว่าโกโก้นะอุ้ยโกโก้นั้นมีไว้ทำอะไรฮะอ่า
กิน
ลุงนี้นะเหมือนไข่ย้อยนะ
<laughs>
ลุงนี้
ก็เป็นอันที่มันโตแล้วนะอันเล็กๆ
โอเคอันเล็กๆไม่อาจอ่าโอเคโอเคได้ละ
เนี่ยวีคลิกวีคลิกที่ต้นนี้เนี่ยวีคลิกลองคลิกหนึ่งอันวีคลิกหนึ่งอัน
โอเคนะ เดี๋ยวดูนะดูนะ
วีคลิกคลิกคลิกหนึ่งอัน
โอเค ดูนะโอเคอ่าอันนี้คือต้นอะไรฮะอ๋อ อันนี้คือปลูกโอเคแป๊บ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 
วีจำตรงมาได้
โอเคนะโอเคเราจะต้อง
ได้เลย
โอเคนะอ่ะเดี๋ยวมีอะไรให้ดูอ่ะโอเคเอาตัวนี้แหละ อ่ะถามว่าเมล็ดโกโก้สามารถปลูกได้เห็นไหมต้นพวกป่าเนี่ยจะเจอเยอะอ่ะ อ่ะปลูกได้ไอ้จะปลูกของบ้านมันปลูกไม่ได้ฮะคลิกขวาปลูกกดกดตึ๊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 ดก็ไปปลูกไม่ได้เพราะว่า เออเขาเขาเรียกว่าอะไรมันต้องใช้ไม้เฉพาะนะโอเคนะเราก็ได้ทำการ
ไม่ตกอยู่จะได้เซฟที่
สั่งสอนเด็กสั่งสอนเด็กสอนเด็กสั่งสอนเด็กไปแล้วนะโอเคนะอ่า
มันยังไม่ตก
ดูนะวิธีการฆ่าแกะแบบขั้น professional อปูจีอสุจี
เดี๋ยวอะไร
ได้มาสองอันแล้ว
สร้างบ้านในถ้ำอีกแล้วเหรอวิ
แป๊บแป๊บแป๊บ
สร้างบ้านยังไงดีดีกว่า
โอเคนะเราก็จะต้องไปตัดไม้นะ
แกะสีน้ำตาลเก็บไว้ก่อน
ใช่ครับ อ่าแกะน้ำตาลเราก็ต้องทำการขังมันนะ ก่อนอื่นขุดไม้ก่อน
เอาบล็อกดินมาขังมันดีมันจะได้ไปไหนไม่ได้
โอ้ยแป๊บแป๊บ ไม่เสร็จ โอเคนะโอเคตัดไม้อะก่อนอื่นนะเราต้องมาตัดไม้อะไม่ตัดมันอยู่ไม่ได้อะก็จริงอะตัดแล้วมันก็อยู่ไม่ได้เมื่อชีวิตฉันจะขาดไม้ไปไม่ได้ก็จริงอะ โอเค งั้นเรามาดูเรื่องของวูนะฮะเอ้ยไม่ใช่วู วูดนะฮะอ่ะวูดนะจะเออเวลาพักอัปเดตใหม่ๆนะ
อีถอนเนี่ย ถอนกดต่อย
อัปเดตใหม่ๆนะ มันก็จะมีเขียนว่าออฟวูแล้วไม่รู้ว่าเริ่มด้วย O A
โอ๊กโอ๊กโอ๊ก
K นะโอโอวูนะฮะ
โอ๊ก
โอวูดนะฮะพวกนี้นะมันจะชอบมีอะไรขึ้นต้นนะถามว่ามันทำไมฮะ เพราะมันคือมันจะบอกชนิดของไม้นะ ก็คือจากภาคแรกๆมันจะเขียนว่าแค่วูดนะ แค่นี้นะฮะโอเคงั้นเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับทุยไม่ได้ <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะจะจบคลิปแล้วเหรอ เอาโอเคเรายังจะไม่หมดคลิปนะเพราะว่า โอเคเราต้องฉลองกันหน่อยพรุ่งนี้วันจันทร์หยุดนะโอ้รู้สึกดีเลยอะครับวันจันทร์เป็น อาจจะอัดถึงวันจันทร์ <laughs> ไม่ได้
พรุ่งนี้แค่เกมมันหมด
พรุ่งนี้อ่าพรุ่งนี้มีนัดนะเดี๋ยวจะโพสนะเรื่องการแคสเกมนะ
เฮ้ยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยไทย
ต้องถ่ายทำครับอันดับโลกครับแกะปาร์ค เฮ้ยทำไมแกเทพอะไรขนาดนี้
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวมันตาย
ไปแล้ว
ไปละหนึ่งตัว จมน้ำตาย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเทพครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปตรงไหนเราต้องตามไปเฮ้ย ซุ่มซ้ำ
แกะเลย
ฮะ โอเคนะ
สร้างบ้านแถวนี้ดีกว่า
อ่าเราต้องมานั่งตัดบูนะโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวขอตัดต้นนี้เดี๋ยวจะเราจะมาสอน
ตัดคลิปดิตัด
สอนอะไรสักอย่างนะเดี๋ยวขอไปตัดไม้ก่อนเพราะในการตัดไม้ก็ต้องใช้เวลางั้นขอขอเวลามีเวลาไม่ต้องร้องนะมาขอเวลาหน่อย โอเคนะสวัสดีนะวันนี้เราก็ได้เข้ามาในปราสาทนะหลังจากหาทางขึ้นเป็นชั่วโมง เฮ้ยข้างล่างนะมีอะไรไหม มันต้องอัดครับเฮ้ย ผมเคยลุยมาทีนึงแล้วนะที่อ่ะโอ้ย
อย่าลงนะอย่าลง กับดัก
กากจริงๆดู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 ไอคนสร้างโง่โง่โง่แล้วต้องตรงนี้ครับอ่า โง่ที่หมาย
เก็บเก็บ
เนี่ย เก็บ moss stone เนี่ยนะอ่า
เก็บของทุกอย่างที่อยู่ใน
โอเคโอ้โห redstone มีกล่องด้วยเย้
โอ้
โอ้โหสุดยอดไม่สุดยอดขอโทษนะเมื่อกี้ลืมปิด mod นะขอโทษขอโทษขอโทษสุดยอดนะโอเคนะอ่ะเก็บทุกอย่างแหมลองรอเราดูกับ
โดโดจริง
ดูกับกันดูเป็นจิตวิญญาณนะโอเค
เอากองเก็บด้วย
โอ้ก็ต้องเก็บนะมันต้องเก็บทุกอย่าง
เก็บเอาเอาทุกอย่างอะที่อยู่ที่มันเป็นวงจรที่มันเป็นหาของอู้เฮ้ยตัวอะไรวะเก๊เห็นเหมือนตาแดงๆ
เออ ไม่ใช่ redstone ลอยอยู่ โอเคนะ
งั้นวีก็ขุด
อ่ะเราต้องขุดบล็อกนี้นะเออทำมันหายากนะ โอเคนะโอเค
แล้ววีก็
เฮ้ยมืดแล้วเหรอ โอ
ตัดตัดคลิ้ปตัดคลิป
ย เฮ้ยมืดขนาดนี้งั้นเดี๋ยวเราขอนี่ก่อนนะเดี๋ยวเราขอรอทำไม่ขอรอให้เช้า
ทำเตียง ทำเตียงเลยไม่ดีกว่า
เฮ้ยทำเลยดีกว่าทำ เฮ้ยแป๊บเดี๋ยวมันจะมีซอมบี้อะไรเกิดไหมมันมืดอ่ะ
รีบสร้างดิ
เฮ้ย
วางวางเตียง ทำเตียงก่อนทำเตียงตรงหน้า
โอเคตรงนี้ตรงนี้
เร็วเร็วเร็ว
โอเคโอ้
โตครับพี่โตครับ
ตัวขา <laughs> ตัวขาอยู่นี่โอเควางอะ ทำโอ้ยทำอย่างนี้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 อ่ะข้างล่างข้างล่างแข็งข้างบนนิ่มเอออย่างนี้
สอดได้ นอน
ได้เตียงมาวางรีบนอน
<laughs> จบ
อ่ะฮะรอจนกว่าจะเช้านะเมื่ออ่าเช้าเย้าเช้าเย้าเก็บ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 ของเข้าของ
ตัวอะไรอยู่ข้างในบ้าง
โอเคนะอ่าเราต้องถือเนี่ยของดีฮะ ตืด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 
อย่าเจอ creeper แล้วกัน
ตืดตืด ตืดตืดถ้าเจอ creeper นี่จบเลยนะไม่ได้อัดแล้วนะ ข้างอ่ะอ่ะอย่าอย่าไม่มีกับดักอะไรรอดนี่ คิดว่าจะอุ้ย ใครยิงใครยิง ฮะฮะ โอ้ตืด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 
เก็บด้วยเก็บด้วย
เฮ้ย
โด
ดูจินดูจิน
ข้างในมันมีอะไร
ข้างในก็ไม่มีใครอ๋อกับดักดักควายโหดักควายชัดๆไอ้ควาย
ดูโอ้ได้ธนู
อ๋อข้างในมีธนูเยี่ย
ธนูยังไม่เว้น
ธนูยังไม่เว้นนะเราเก็บทุกอย่างนะ เก็บเก็บ
โอ้ยกลับเริ่มเกมไปได้เลยสโตนเลยอะ
เฮ้ยเจ๋งวะเฮ้ยเออเออคิด ถือว่าจะได้เด็กก็ จับจับจับข้างในมีอะไรธนูโอ้โหธนูรวยแล้วรวยแล้วผมรวยแล้ว ไอคนนี่มาสร้างโง่เข้าใจป่ะดูนะดูนะสร้างโง่ ไม่ต้องเดินเข้าไปก็เจอของแล้วเออ
คือมันก็ไม่ได้อะไรเลยมีแค่ไม่กี่อย่าง
แต่มันก็ไม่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 หมายถึงอะเรื่องจริงนะเอาจริงๆก็คือ โง่อะเขาสร้างมันโง่จริงๆเลย
ด่าคนสร้างเกมผิด
โอเคนะโอเคโอเคโอเค อ่าอย่างนี้แหละอ่ะ redstone มันเชื่อมไปไหนอะจะจะขุดขุด
เก็บ redstone นี่หายากนะ
redstone หายากครับเราต้องมาใช้เป็นวงจรอะมันจะพาไปไหน จะพาโหตั้งแต่เริ่มเกมก็มี redstone แล้วคุณว่าเทพไหมเทพปะ เงียบเหมือนไม่เทพ โอเคนะ
กลับเถอะไปขึ้นข้างบนมันมีอีกไหมเนี่ยเออ
อ๋อฉันบอกเคยเคยมาแล้วที่เนี่ย ภาคหนึ่งจุดสามจุดหนึ่งก็มี
อืม
เคยเจอทีนึงอ่ะอ้ายกรี๊ดแตกเลยตอนนั้นอ่ะ ไม่มีอะไรเห็นปะ ก็ก็แค่ทำเป็นอย่างเงี้ย ไม่รู้มันคือปราสาทอะไรก็ได้ของมาแค่เนี้ย
ก็ได้เยอะอยู่นะ
ก็ถือว่าเป็นของดีนะเนี่ย
เก็บมอสโตน
โอเค
เก็บก็
เดี๋ยวเดี๋ยวคราวนี้นะเราจะไปทำอ่าสร้างบ้านก่อน
พังพังปราสาท พังบ้านเถอะจะไม่ได้บ้านเลยหนึ่งคืนเนี้ย
โอเคนะ <laughs> ผ่านมาหนึ่งคืนแล้วนะไม่ใช่คืนแรกนะ โอเค
สองคืนแรก
ครับ
คลิปสองคืนแรก
<laughs> โอเคนะสร้างบ้านด้วยไม้อะโอเค ไม้น้อยจริง
ตรงไหน
โอเค
ตามบ้านในน้ำ
เออไม่ไม่เอาไม่เอา
เลี้ยงใหม่
ไม่เอาไม่สวยไม่สวยต้องสร้างบ้าน สร้างบ้านตรง นี้
โอ้โห มาแล้วเที่ยเลยอะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมีซอมบี้อะไรมากันเต็ม แหกกันมาโอเคตรงนี้แหละ โอเคนะเราจะสร้างบ้านกันตรงนี้นะ ก่อนอื่นนะ โอเค วางเนื้อที่นะ
กับปรับ โอ้ย
อ๋อ
ได้
มันมันเยอะของมันเยอะจริงๆนะเกมเนี้ยเกมเนี้ยเกม Minecraft นะอุ้ยต้องมานั่งจำวิธีการ craft นะคุณต้องมาดูผมนะก็มานั่งจำนะก็ถือว่าผมก็เป็นตัวแทนของการเล่นเกมหน่อยนะ ขำอะไรคนเดียว
อืม
โอเคอย่างเงี้ยไม่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
ไม่มีโอกาสไปแคสเกมกับคุณเพราะว่า
ไม่มีเวลา มีเวลาสั่งน้อย โอเค
ต้องมา ทำไว้ โกโก้
ถามว่า นี่ครับเห็นไหมมันจะมีชื่อมาขึ้นใช่ไหม
ออกไปแล้วไหมเหรอ jungle wood
เอ๊ะ
เฮ้ยอย่า
ใช้สีอื่น เทพอะ
jungle wood jungle wood
jungle นะ jungle อังกฤษ
เฮ้ย
sorry ครับ sorry ครับ sorry sorry sorry
สร้างบ้านแบบใหม่ มีทำที่ขุดอยู่ไม่ใช่เหรอ
โอเคนะโอเคเพื่อความสะดวกในความรวดเร็วนะเพราะว่าคุณเดลเขาบอกว่า
เอาเหล็กเลยวี
เฮ้ยรีบๆหน่อยสิอย่างเงี้ยไม่เล่นไม่รู้เล่นทองเว้ย
เล่นเหล็กเลยวี โอ้โหเล่น แต่มันพังเร็วมากเลยนะวี
ไม่เป็นไรแต่ขอให้เร็ว ขอให้มันเร็วหน่อยโอเคนะ
เล่นเกิดเกิดมาใช้ที่ขุดทอง
เฮ้ย เกิดมาที่หัวทองเทพ โอ้โหเทพอะเทพเทพอืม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 
พังก็คือจะพังเลย
เออเฮ้ยขอบอกนะว่าทองเนี่ยเป็นของที่ไม่ดีเร็วนะเร็วที่สุดนะแต่พังเร็วที่สุดนะ
เลย
เร็วเร็วเร็วกว่า <laughs> จะพูดเร็วยังไงเร็วกว่า พังเร็วนะก็คือพังเร็วนะพังเร็วกว่าที่ขุด ไม้ครับอันนี้คือประวัติศาสตร์ต้องจำไว้นะที่ขุดทองพังเร็วกว่าไม้นะ ประวัติศาสตร์ต้องจับ
สร้างบ้านแคบๆไปก่อนก็ได้วิ
โอเคนะประวัติศาสตร์ โอเคประวัติศาสตร์ต้องจำไว้นะว่า มันอยู่ไม่ได้
ยังดีกว่า
เออเหล็กยังดีกว่า
นี่ผมดีกว่า
เออลืมมีที่ขุดอยู่นี่
มันเปลืองนะ
เราจะดับ
เปลืองค่ะ
โอเคแค่แค่นี้พอเดี๋ยวค่อยสร้างมาอีกชั้น เพราะว่าเราเพิ่งสร้างนะอ่าอันนี้อันนี้เป็น เป็นเป็นของ เนี่ย โอเค เสียงอะไรวะ โอเคนะอ่า
ของเราว่าเราจะขอบขอบจะเป็นไม้ ไม้สดอะ
ก็นั่นแหละจะเรียนแบบ โอเคนะโอเคได้ประตูมา
เออนะ
อ่ะเวลาวางนะอย่าวางงี้นะ
วีสอง
ซอมบี้เข้ามาได้นะอย่างนี้ คุณคิดดูสิครับ
เรานั่งค้าของอยู่
นั่งครับของซอมบี้ก็เข้ามาได้นะ
ตีตี
สามารถ ตีอะไรได้นะแต่เมื่อระวางไม่ถึง อ่า <laughs> เออเวลาผ่านเออเทพ professional นะ โอเคแป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง
อาร์พีจีย่อมาจากอะไร
ยังไม่ประมูลไม่เสร็จโอเคนะอ่าผม channel ใหม่ใช่ไหมถามว่า rpg ย่อมาจากอะไร ตอบได้เลยฮะว่า สมมุติครับ rpg ย่อมาจากสมมุติแต่ ภาษาของเราเองเนี่ยไม่ได้ล่อของเราของเรา
ไม่ได้เล่าให้ดู
ไม่ได้ล่อพี่ลูวี่ rpg Minecraft tv ไม่ใช่ เราก็คือเราแปลว่าอะไรคือย่อมาจากนี่ครับ ย่อมาจาก
ตีเลย
ไม่ตีไม่ตีอย่างงี้เฮ้ยนี่ชน
ทะลุ
เฮ้ยอีนี่นี่
เปิดประตูเปิดประตู
จะหานะ อ่ะเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลยลูก ลูกพ่อไปเร็วดิลูกพ่อ
เราจะล่าไปฆ่า
ลากไปซ้ำโอเคนะโอเค ขุดอ่ะขุดตุบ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 
รีบ
โอเคนะกลับมากากเหมือนเดิม ที่ขุดทองมันกากจริงๆนะ เอาจริงๆก็คือกากกากกว่าไม้อะ
ไม้ยังต้องใช้
เออ ไม้คือไม้ชนะคิดดูสิครับไม้ชนะ มันจะกากขนาดไหนอะ เออไม้ยังไม้ยังชนะมันจะกากขนาดไหน เออว่ะ ไม้หมดแล้วโอเค
วีรวยตั้งแต่
โอเค
เตียงนอนเตียงด้วยนะเกิดมา
ตายเพื่อไปเกิดนี่ โอ้ เดี๋ยวเราจะต้องมาทำกล่องกล่องเชสอย่างเงี้ย แต่สอนนะเพราะว่าเรามีแต่ว่าเรายังอ่าทำอย่างนี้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 อ่าเรือเหลือในหนึ่งไว้อย่างนี้นะไม่ต้องใส่ของนะใส่ของไม่ต้องนะอันนี้คือทำการเหมือนเก็บของไว้ช่องเนี้ยอย่าอย่าอย่างเงี้ยอย่างนี้ครับไม่ได้นะต้องจะเก็บอะไรไม่ได้นะต้องอย่างเงี้ยอย่างนี้อย่างเดียวก็จะได้กล่องมาแล้วนะ
แต่ยังไม่ต้องค้า ใช่ สอนใช่
โอเคนะถามว่าทำไมคนอื่นเวลาเขาคราฟของใช่ไหมครับอย่างอย่างเงี้ยเขาก็จะย้ายอย่างนี้ใช่ไหมตุ๊บ คุณว่ารำคาญเนี่ยน่ารำคาญนะถ้าเกิดวิธีการนะคือคุณกดชิปนะกดชิปในในคีย์บอร์ดนะโอเคแล้วก็กดแล้วก็ตุ๊บมันจะไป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 เองสุดยอดนะ
ทำทั้งทำหลังคาเถอะ
โอเคนะ โอเควันนี้เรา <laughs> เดี๋ยวไม่ทำเลยเลย
จบคืนนี้แล้วพอนะ
ขอทำหลังคาก่อน นะครับ เอ้ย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  เอออย่างเงี้ย แล้วก็ ไม่เอาเอาสูงกว่านี้ดิ
กระจกยังไม่ต้องทำดีกว่า
เออค่อยทำ
เดี๋ยวค่อยสอน
โอเค
บทต่อไป
และก็คำถามฮิตมาอีกแล้วครับกระจกทำยังไง <laughs> ไม่ได้รอพี่แท็กมาครับอันนี้พูดเล่นนะอ่าเอาฮาฮา ฮาตรงไหนวะ โอเค ไอ้ควายเครียด
หามัน
<laughs> โอเคนะอ๋อ โอเค อันนี้ก็อ่าเดี๋ยวอันนี้ทำเป็นสไตล์นะ พบกับ Veerachide สไตล์
เดี๋ยวที่ เออหาเลย
โอเคนะอ๋ออย่างเงี้ย อ๋ออย่างงี้แหละ
แกะอยากเข้าบ้านบ้านของจริง
เฮ้ยไอ้แก่มันเข้ามาทางไหน เฮ้ย
โอ้ยลา
อย่ากอติกลา
ลา
ควายเครียด
ขังเร็วขังขัง
เออขังไม่ได้มันไม่มีกระจก อ๋อแค่นี้แหละ
เราออกไปเถอะ
ไม่ค่าไม่ค่า
มี
แฟบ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  เฮ้ยมันแฟบอยู่อะเราต้องอย่าไปรบกวนจังหวะมันฮะอ่าแฟบเสร็จยังออกไปออกไปดิออกไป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 
เราตายจนได้
ออกไปดิออกไปสิไม่ออกไม่ไม่ออกไม่ออก
เออลงเหมือนดีกว่าน่าน่าสนใจ
เอา โอเค เดี๋ยวพาหน้าลงเหมืองกันดีกว่า
น่าสนใจ เพราะว่าสองคืนเลยเนาะ
อ่าฮะ เกมนี้ไม่ใช่คืนแรกนะไม่ได้เล่นในคืนแรกนะเล่นในคืนที่สอง ฮะ เดี๋ยวนี้ค่อยถาม โอเคนะ
มีตรงนี้
อะไร
มี
เดี๋ยวกระจกไง
ไม่ใช่ตรงนี้มันจะมี
อ๋อ
มันไม่เท่ากัน
จะจะ ลาขึ้น โอเคนะไม้เริ่มน้อยแล้วไปตัดไม้กันดีกว่า
กะ ก็มีฉี่อันหนึ่ง วีได้ยินเสียงหลอนปะ
เมื่อกี้นะเมื่อกี้คือเสียงหลอนที่น่ากลัวมากนะ โอเคนะเวลาคุณวางกล่องเชสนะ เวลาคุณวางนะมันจะได้อย่างนี้นะ ถ้าเวลาคุณเก็บของเอ้ยเวลาคุณไม่พอแล้วคุณต้องวางอีกอันต่อกันนะมันจะอ่าเยอะขึ้นนะโอเคเก็บของ
แต่กลัวตายใช่ไหมนอนเลยนอนนอนนอน
อ่ะฮะ เก็บของเพื่อเป็นการเผื่อตายนะ
นอนเลยนอนเลย สมมติเรานอนแล้วเรา save ที่แล้วเราทุบเตียงทิ้ง ก็จะไม่ save นะ
เหรอ พอเตียงไว้ที่ไหนก็นั่นใช่ปะ
อืม
โอเคนะอ่าเรานอนนะอ่าเกิดมาแล้ว
วีหิวมากนะ
อ่ะหิวนะวันนี้เราจะไปล่าสัตว์นะไม่มีสัตว์สักตัวมีแต่แกะ
วีจบคลิปได้แล้วมั้ง
โอเค
สองวันแล้ว
อ่ะนี่มันคืนที่สองแล้วนะวันนี้ก็ โอ้ยขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราจะมาพัฒนาบ้านกันนะแค่ part นี้ก็ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว part หน้าเจอกัน เอ่อ see see you yesterday เจอปืนทุยไม่ใช่